รถที่ผม เชฟโรเลตโคโลราโด4ประตูนะครับล้อแม็กเนี่ย ที่ผมใช้ตะเวนอีสานวันช่วงกันยายน 2557 ครับมันมีปัญหานะครับ ก็เลยถอดแม็กออกมาแล้วก็ ปะยางครับเป็นการปะแบบดึงออกมาแล้วก็เสียบลงไปนะครับใหม่นี่ครับดึงแล้วครับวิธีการปะยาง โอ้โหครับออกสู้ซ่าอย่างนี้เลยครับ
รั่วครับ
ก็หลังจากนั้นก็ ทำต่อครับ ก็มีวิธีการปักก็อยู่ แล้วก็เอาอะไรมาทีนี้
สปริงที่ใช้แทง
อ๋อที่อุดนะครับ ทำให้มันกว้างพอ
พอเรียนนี้ยัดเข้าได้ครับ
ไปนอนตัวไหนมีเจ้าเดียว
อย่างเงี้ย มันเหนียวเหนียวนิดนึง เขาก็ปักแทนที่ ปักเข้าไปแล้วดึงออกมาไงอ่ะ อ๋อดึงออกมาปลายครับปลายมันจะมีเป็นแยกอยู่ ปักออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ใส่น้ำลงไปก่อนว่างั้นนะ ฉีดน้ำ อ๋อ เรียบร้อยครับ ใจครับ จะถอดล้อออก สำหรับการปะลมยางนะถ้าเป็นล้อแม็กเนี่ย <coughs> หรือล้ออย่างอื่นนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ถอดออกมาก็ได้เพราะถ้าเกิดเราถอดล้อเนี่ยต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่ก็เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายอีก นี่ครับแล้วก็สูบลมยัดไปฮะ สูบลงมาเท่าไหร่
40ครับ
40
ครับ
เอา32ก็พอพี่ไม่ได้บรรทุก
ของเดิม
32
เท่าไหร่
ของเดิมผม30
เอาเท่าไหร่
32ก็พอ
32นะครับ
มันขับมาแล้วมันลมมันมีในนี้ไง
ลองเช็คดูก็ได้ พี่ลองเช็คดูก็ได้เช็คก่อน
เรียบร้อยครับ บางครั้งรถมันขับมาร้อนๆมันก็อาจจะ มีปัญหาได้ ทาแอลกอฮอล์ ขีดทำไมอ่ะ อ๋อ เสร็จแล้วต้องไปลองน้ำก่อนครับว่าไม่ให้มันรั่วซึมออกมา ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วเสร็จเลยนะผมก็เพิ่งรู้นะครับ เรารู้แล้วแหละแต่ไม่คิดว่ารางใหญ่ๆนี่ก็ต้องลองด้วย ที่ลองนี้เลยครับ
ตรงนี้ไม่รั่วตรงนี้ผมหมายไว้
ไม่รั่วแล้วมั้งนะ เฮ้ยรั่วไหม
ไม่รั่วครับ แน่นครับ
โอเค
ครับถ้าไม่รั่วฟันออกหมดแล้ว
ครับเพื่อสะใจกับ MrHotsia ครับจาก สกลนครครับ